ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตะวันขึ้น ทั้งที่ขาดเพียงนิดเดียว เซียวฉือเย่จับจ้องเฉินเจ๋อชวน สายตาเลื่อนไหลไปตามคิ้วตาจนกระทั่งถึงริมฝีปากบางของเขา เอ่ยเสียงแหบพร่าว่า ข้ารักเจ้าเหลือเกิน เฉินเจ๋อชวนบังเกิดความสั่นสะท้านระลอกหนึ่ง นั่นเป็นความสั่นสะท้านที่เกิดจากการถูกจู่โจมจนพ่ายแพ้เขาอยู่ในความมืดสลัวเหมือนราตรีสีดำที่ถูกคว้าจับต่อให้แผ่กระจายออกไปก็ยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเซียวฉือเย่ เขาถูกคว้าจับไว้แน่นเกินไปทำให้แม้แต่สิ่งที่อยู่ในดวงตาก็ยังเปิดเปลือยต่อหน้าเซียวฉือเย่ เซียวฉือเย่ประชิดเข้ามาใกล้เผชิญหน้าอย่างใกล้ชิดเหมือนตอนจูบเขาพึมพำอย่างชั่วร้ายเจ้าเล่ห์ว่า ข้ารักเจ้าเหลือเกิน เฉินเจ๋อชวนรู้สึกว่าตัวเองถูกเซียวฉือเย่กรอกคำพูดนี้ใส่จนแทบทนไม่ไหว คำพูดนี้ฆ่าเขาไปหลายรอบแล้วการเสแสร้งเล็กน้อยเหล่านั้นไร้ที่ซ่อน ตัวตนของเฉินเจ๋อชวนที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดถูกดึงกระชากออกมาเบื้องหน้าเซียวฉือเย่ นี่เป็นตัวตนที่แม้แต่ตัวเขาเองยังมิอาจเผชิญหน้าได้ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเสแสร้งเป็นคนดี ความเจ้าเล่ห์และความชั่วร้ายทั้งหลายถูกม้วนตลบเข้าสู่คลื่นแห่งความปรารถนา เฉินเจ๋อชวนหอบหายใจคำว่ารักหมายถึงไม่มีสิ่งใดปิดบังกัน เซียวฉือเย่ทำให้ดวงตาของเฉินเจ๋อชวนเปียกชื้นตอนที่เฉินเจ๋อชวนชนขอบโต๊ะ ความรู้สึกถูกเติมเต็มแล่นพล่านไปทั่วร่างทำเอาเขาสะอื้นเสียงแผ่ว อาลัยในไออุ่นของเซียวฉือเย่โดยไม่คิดถึงสิ่งใดทั้งนั้น เซียวฉือเย่รวบข้อมือทั้งสองข้างของเฉินเจ๋อชวนจากบั้นเอวขึ้นไปเป็นลำคอเพรียวระหงราวจันทร์เสี้ยว เขาอาศัยเรือนร่างสูงกว่าดันความเรียบลื่นขาวกระจ่างนั้นเข้าได้ออกด้วยพละกำลังเต็มเปี่ยมราวกับต้องการตอกคำว่าข้ารักเจ้าเหลือเกินไว้บนร่างของเฉินเจ๋อชวนจากนั้นประทับเข้าไปในโลหิตและกระดูก ลูกปัดหยกบนหูถูกคลอเคลียจนเปล่งประกายแวววาวราวหยดน้ำ นอกกระโจมยังมีเสียงหน่วยลาดตระเวนเดินไปมาไม่ไกลออกไปมีคนกำลังพูดคุยหัวเราะ เสียงลมพัดผ่านแต่นั่นล้วนเป็นอีกโลกหนึ่งนั่นล้วนไม่ใช่โลกของเฉินเจ๋อชวน เขาได้ยินเพียงเสียงโต๊ะถูกกระแทกจนเลื่อนออกไปได้ยินเสียงคลื่นซัดสาดจากการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ได้ยินเสียงเต้นของหัวใจเซียวฉือเย่แต่ละครั้งล้วนเป็นคำร่าข้ารักเจ้าเหลือเกิน สิ่งนี้ทำให้เฉินเจ๋อชวนไม่อาจต้านทานได้เขาใกล้จะปลดปล่อยออกมาเต็มทีไม่ว่าเป็นเสียงหรืออย่างอื่นเขาสั่นระริกถึงขั้นไม่อาจยืนอย่างมั่นคงเขายื่นนิ้วมือออกไปในจังหวะที่หลุดเสียงครางออกมาเกี่ยวมุมเสื้อของเซียวฉือเย่เบาๆทั้งที่ยังถูกพันธนาการไว้ การกระทำของเขาทำเอาเซียวฉือเย่หัวใจอ่อนยวบ เซียวฉือเย่จูบท้ายทอยเหมือนกำลังครอบครองเฉินเจ๋อชวนทั้งที่เขาดุดันถึงเพียงนี้ แต่กลับอ่อนโยนถึงเพียงนั้นเฉินเจ๋อชวนเอนกายไปข้างหลังพิงซบเซียวฉือเย่เอวบิดเกร็งจนกลายเป็นเส้นสายอันงดงาม ท่อนล่างเชื่อมประสานกับเซียวฉือเย่อย่างแนบชิด เซียวฉือเย่คลายพันธนาการเฉินเจ๋อชวนกำลังจะประคองขอบโต๊ะ แต่ดูเหมือนจะล้มเลิกความตั้งใจกระทันหันออกแรงสุดกำลังท่ามกลางการโยกคลอนเอื้อมมือไปข้างหลังคว้าแขนเซียวฉือเย่ไว้ เซียวฉือเย่เปล่งเสียงครางแผ่วออกมาจากลำคอยื่นริมฝีปากไปข้างหูเฉินเจ๋อชวนและจูบซ้ำๆเหมือนต้องการปลุกรักปลุกเร้าเขาขณะเดียวกันก็เหมือนให้รางวัล หยดน้ำไหลรินจากหางตาเฉินเจ๋อชวนเขาหลุบดวงตาที่เปียกชื้นลงใช้ความสะกดกลั้นอย่างยิ่งเปล่งเสียงแผ่วเบาสั่นระริกออกมาว่าอาเย่ เซียวฉือเย่ฝังใบหน้ากับซอกคอเฉินเจ๋อชวนเขาลุ่มหลงจะตายอยู่แล้วคนนิสัยเสียผู้นี้ร้องเรียกชื่อเขาตามอำเภอใจทั้งวันทุกครั้งล้วนเหมือนคำเชื้อเชิญเขาซุกไซ้ไปมาขานรับอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนคนเพิ่งตื่นนอนว่าหืม เช่ออันเฉินเจ๋อชวนเอียงคอลมหายใจปะทะกับเซียวฉือเย่เปล่งเสียงเหมือนเด็กไร้เดียงสาที่กำลังหัดพูดว่า ข้ารักเจ้าเหลือเกิน มือของเซียวฉือเย่ที่คว้าจับเอวเฉินเจ๋อชวนอยู่ขยับทันทีเขารู้สึกปากคอแห้งผากขณะถอนตัวออกมาอย่างยากลำบาก ช้อนอุ้มหลันโจขึ้นมาอย่างรวดเร็วก้าวฉับๆไม่กี่ก้าวก็ถึงข้างเตียงก่อนจะพลิกตัวคนกลับมา เซียวฉือเย่ดึงมือเฉินเจ๋อชวนไปไว้เหนือศีรษะจุมพิตเขาอย่างลึกซึ้งก่อนจะเข้าไปอีกครั้งอย่างลึกล้ำพวกเขาต้องหันหน้าเข้าหากัน เก็บเอาสีหน้าที่น่ามองและไม่น่ามองที่สุดของอีกฝ่ายไว้ในดวงตาทั้งหมดเซียวฉือเย่เกลี่ยเส้นผมเปียกชื้นของเฉินเจ๋อชวนออก ระหว่างคนสองคนไร้ซึ่งช่องว่างแม้แต่จุดบกพร่องยังสอดรับเติมเต็มกันได้ทั้งหมด พวกเขาเคลียร์คลอกันอย่างลับๆตักตวงความสุขเต็มที่ท่ามกลางเสียงลมในสมรภูมิหยาดเหงื่อไหลรินไม่หยุดยั้ง ยามเมาสามเคอเซียวฉือเย่แบกเฉินเจ๋อชวนเดินอยู่บนพื้นหญ้าที่มี อยู่บนผืนหญ้าที่มีน้ำค้างแข็งปกคลุมนานเหลือเกินเฉินเจ๋อชวนสวมปลอกคอกันลมซุกตัวอยู่บนหลังเซียวฉือเย่พูดเสียงอู้อี้ว่าวิ่งสิจะให้ข้าเหนื่อยตายหรือไรเซียวฉือเย่ขยับตัวเขาขึ้นเล็กน้อยเฉินเจ๋อชวนใช้นิ้วมือคีบผมเปียเส้นเล็กซ่อนอยู่ในคอเสื้อเซียวฉือเย่ออกมาข้าเหนื่อยจะตายอยู่แล้วตอนนี้ยังเช้ามากเทือกเขาฝั่งตะวันออกบดบังทัศนวิสัยบางส่วนลมก็แรงมากสองคนคลุมกายและเสื้อคลุมตัวใหญ่ตัวเดียวกันท้องฟ้ายังไม่สว่างพวกเขาก็เดินออกจากค่ายซาอีแล้วทางทิศเหนือมีหอสังเกตการขนาดเล็กอยู่ตอนนี้ไม่ถูกใช้งานเซียวเย่ต้องการมาที่นี่คนหอ คนสองคนห่มเสื้อคลุมตัวใหญ่เบียดกายนั่งอยู่บนหอสังเกตหอสังเกตการเก่าด้วยกันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกรอพระอาทิตย์ขึ้น ข้าคิดว่าเจ้ามาสู่ขอข้าเสียอีกเซียวฉือเย่จับศีรษะเฉินเจ๋อชวนที่เอียงออกไปมาวางบนไหล่ตัวเองข้ารอจนจะแก่อยู่แล้วเฉินเจ๋อชวนขี้หนาวลมก็แรงเขายื่นนิ้วออกมาครึ่งนิ้วยกเสื้อคลุมตัวใหญ่ขึ้นจากนั้นมุดศีรษะเข้าไปแทบอยากซุกตัวเข้าไปในแผงอกเซียวฉือเย่ทั้งตัวเพื่อบังลมข้ารอให้เจ้าแปดสิบก่อนค่อยมาดีกว่าเฉินเจ๋อชวนตอบถึงตอนนั้นพ่อเจ้าก็ไม่มีแรงฟันข้าแล้วเซียวฉือเย่กดคางลงกลางกระหม่อมของเฉินเจ๋อชวนผ่านเสื้อคลุมตัวใหญ่ดีร้ายอย่างไรก็เป็นถึงฟู่จินความกล้าในการหนีไปด้วยกันยังคงต้องมีเขาคิดและพูดต่อตาแก่ชื่นชมเจ้าหนัก เฉินเจ๋อชวนต้องการทหารม้าเบาที่ทำหน้าที่ลอบสังหารกองหนึ่งเพื่อนำไปวางไว้บริเวณแนวแม่น้ำฉาสือจริงๆหรือ กองกำลังเช่นนี้ต้องได้รับการควบคุมปกครองเป็นพิเศษ เพราะว่ามันใช้งานได้ดีเกินไปเพื่อสร้างกองกำลังเช่นนี้ขึ้นมาเฉินเจ๋อชวนต้องเตรียมการนานเพียงใดหากเขาทุ่มเทจนสำเร็จปัญหาจะวกกลับมาที่จุดเริ่มต้นกองกำลังนี้ยังจะวางไว้ที่แนวแม่น้ำฉาสือต่อไปได้หรือเฉินเจ๋อชวนจะใช้พวกเขาที่แนวแม่น้ำฉาสือเพียงเท่านั้นจริงๆหรือนี่เป็นดาบแห่งการเข่นฆ่าล้างสังหารมันมีความดำมืดที่สะท้อนอีกด้านหนึ่งของเฉินเจ๋อชวนอยู่ ถ้าหากว่าไม่มีเซียวจือเย่เซียวจือเย่ดึงเสื้อคลุมตัวใหญ่ลงเผยเห็นเฉินเจ๋อชวนที่อยู่ข้างในมาแล้วเฉินเจ๋อชวนโผล่ดวงตาออกมามองไปทางทิศตะวันออกเซียวจือเย่จับคางและยกตัวเขาขึ้นมา เมฆหนาตรงขอบฟ้าเคลื่อนตัวลมพัดกระโชกท่ามกลางฟ้าดินมืดสลัวจากนั้นแสงสีทองก็โผล่ออกมาจากรอยแยกประหนึ่งลำแสงหลายลำส่องทะลุชั้นเมฆเมฆที่เกาะกลุ่มกันราวกับคลื่นผลักดวงตะวันออกมามันเป็นเหมือนมันเหมือนแบกน้ำหนักเป็นพันหมื่นบดบังริ้วเมฆจนกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยเคลื่อนตัวขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่น่าเกรงขามทุ่งหญ้าพลัน กว้างขวางพลันเกิดแสงสว่างน้ำค้างแข็งบางๆถูกหลอมละลายเปล่งประกายเจิดจรัสวับวาวขณะประทับประดาขณะประดับประดาอยู่บนผืนแผ่นดินหญ้าแห้งสะท้อนแสงจนเจิดจ้าเสียงคลื่นลอยเข้ามาในหูอย่างชัดเจน เซียวชื่ออันจู่ๆเฉินเจ๋อชวนก็ร้องเรียกเซียวชื่อเย่จิ้มหน้าผากเขา เฉินเจ๋อชวนกุมมือเขาไว้เผยเห็นรอยแดงบนข้อมือสองข้างดูเหมือนกำลังขบคิดอะไรบางอย่างท้องฟ้ากำลังซัดคลื่นสีทองเรืองรองออกมาสีน้ำเงินประหนึ่งกระดาษเสียนจือได้ถูกคลี่กลางไม่นานก็อาบย้อมด้านบนศีรษะของพวกเขาจนตัวยอดหิมะขาวโพลนบนเขาหงเยี่ยนอยู่ชิดยอดเมฆ เหยี่ยวบินบนและส่งเสียงร้องเฉินเจ๋อชวนและเซียวฉือเย่ถูกแสงสีทองอาบย้อมท่ามกลางสายลม ลมแรงเกินไปเฉินเจ๋อชวนรู้สึกเหมือนอาจถูกพัดปลิวไปได้ทุกเมื่อทว่าเซียวฉือเย่บังอยู่ข้างหลังอย่างมั่นคงค่อยๆพลิกมือกุมมือเขาทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นเซียวฉือเย่กระซิบมีข้าอยู่แล้วไม่มีทางจมดิ่งลงไป จบตอน